เฮ้ย มินเนี่ยนมาสวนสัตว์เหรอ
มินเนี่ยน
มินเนี่ยน
มินเนี่ยนมาสวนสัตว์
ขออนุญาตนะครับ
มินเนี่ยน
จะ
มินเนี่ยนมาสวนสัตว์
ตรงนี้จะเป็นหมูกับกวางนะครับป้อนแครอทข้างในยีราฟอัลปาก้ากระต่ายเต่า
ครับ
500 เมตรครับเป็นวงกลม
ได้กลิ่นยังได้กลิ่นยังอ๋อ นี่มีกลิ่นแล้วนะ
ไม่ได้เอาแมสลูกมา
มีกลิ่นแล้วนะมีกลิ่นแล้วนะ
ไม่ต้อง
เขาเรียกอะไรนะเดียใช่ไหมเดีย
เดีย
โอ้ออเดอร์มาดูกวางครั้งแรก
เห็นมั้ย นู่นนู่น เดีย
ไอ้มึงไม่ต้องให้หมดก็ได้นะเผื่อตัวอื่นอะ
ถุงเดียวถุงเดียวให้ถุงเดียว
อ๋อ
ถุงหนึ่งเยอะไปเปล่า
เห็นกวางปะ เดียเอาได้เรียกสิ
กวาง
น้ำจากต้นไม้ได้ ร้องได้ยินเสียงหมูร้องปะ
ฮะ
คือพริกหมูเอาได้เรียกสิ นิ่งเลย
มีลูกมาตัวหนึ่งมีลูกมาตัวหนึ่ง
หมูมันกินได้ไม่ได้
อันนี้ให้กินอะไรอ่ะ
มันไม่ได้
อันนี้คุณแม่ตื่นเต้น
นู่นนู่น
แม่ตื่นเต้นนะครับ
อุ้ยอุตัง นู่นนู่นนู่นเขามาแล้ว
โอ
โอ้
้
my god อู้อู้อู้
โอ้
อู้
ทำไมเขารู้ตัว
ทำเป็นการแสดงโชว์
ทำไมเขารู้ตัวตอนที่เรามาเขาต้องได้ยินเราแน่เลยอ่ะ
อืม โอ้เขาน่าจะแก่มากเลยเนาะ
ไม่เขาเป็น อุ้ยดูหน้าตา
อืมอุลาอุตัง
หน้าออเดอร์
โอ้ดูดูดูโชว์
ไม่เห็นอุราอุตังครั้งแรก
โอ้ยขอ
เฮ้ย
ดูทำตาให้ ไอ้ทำตาแบบละห้อยมาก
จริงเหรอ เฮ้ยนี่ท่านี้เหรอ อ๋อนี่ไง จริงเหรอ
โหไม่มีอะไรให้
เฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะดุ
PR นี่
อืม
รีโมทใกล้สูญพันธุ์เดี๋ยวก่อน
หลับด้วย
อ๋อ
ออเดอร์ให้อะไรครับ
อ๋อ เห็นไหมเห็นอุราอุตังไหมครับ
ผลไม้โดย
ทำท่าทำท่าทำท่า
อาหาร
มาได้ไหมขอเหรอ
ไม่เอากลัว อะไร นี่คือการ พาออเดอร์มาเที่ยวสวนสัตว์ แต่ไม่มีใครสนใจออเดอร์เลย
ออเดอร์กลัว
อ๋อ
สีเดียวกันเลยกลัวทำไม
ดีเบิร์ดฮะ ฮัลโหล โอ้โห ยื่นมาสุดแขน ฮัลโหล เอามา เอามา
แรก ครั้งแรกของการเห็นอะไรคะ
ซีบรา อืม
พอแล้ว
อ่ะหมดแล้วเหรอ คุณพ่อโชว์อีกอันสิ
ไป ให้ยีราฟ
คุณพ่อโชว์ skill ในการให้
อ๋อนี่
อ๋อ โอ้โห
zebra มัมมัม
เป็นไงบ้าง
zebra yummy อะเดี๋ยวเห็นปะ
เป็นไงบ้าง
อ้าวขออันนึง
โอ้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 อะมา แม่จะให้แล้ว
โอ้ยดูทำนะดูปากอ่ะอืออือ บ๊ายบาย
bye bye แล้ว bye bye แล้วมือจะกระดิกแล้วมือจะกระดิกแล้ว bye bye
บ๊ายบายก่อน บ๊าย บา ย
bye bye เร็ว
บ๊ายบาย <laughs> ตื่นเต้นอยู่
โอ้ยดูด
พอแล้วอิ่มได้แล้ว
ิ ดูสิมีฟันใส่เขาแล้วเออเราก็มีฟันนะโชว์เร็ว โชว์ฟัน โอ้
ทำไมน่าเครียดอ่ะเมื่อยอะ
กำลังจำอยู่กำลังจำอยู่ตัวอะไรตัวอะไร โยกินแล้ว โยกินแล้วให้เพื่อนโยก่อน อ๋อ yummy yummy
งง งงเหรอเด้อนู่นนู่น
ให้ตัวนู้น อย่าน้ำลายหยดใส่เรานะ
อื้อหือมันกรอบเหลือเกินเลย้
โอ yummy
โอ้ยีหลับ ทำไมน่าเครียดอ่ะเมื่อยอะ
กำลังจำอยู่กำลังจำอยู่ตัวอะไรตัวอะไร ยีราฟ บ๊ายบาย
อ่ะออกกำลังกายได้ทุกที่ ระวังลูกเขาไหลแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ อ่ะทางเดินเป็นงี้ โอ้โห เอียงหน่อยดิอย่าไป ไม่สนใจเด็กเลย คุณไม่สนใจเด็กเลย ดูหน้าดูหน้าออเดอร์เครียดเครียดอะไรอะไรเนี่ยโอ้ยเครียดลูกเครียดเลยเนี่ย ฮะ
สนุกบอกมันบอกสนุก
สนุกอะไรเลย จมูกบานนิดๆ
ทำอะไร
โอเค
อ้ำ
ดูดิ
เอา เอาใหม่ออเดอร์ จุ๊บจุ๊บ
ไอ้ kiss หน่อย kiss หน่อย kiss หน่อย
kiss
เอาไม่เอาแล้วเอาไม่เอาแล้ว